เอาละครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาหานะครับ skill นะครับสาย Strategic Sword นะครับผมซึ่งเป็นสายของกระบี่นะครับ ซึ่งผมก็อยากมาลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าจะได้เอาลองมาใช้เผื่อดาบคู่มันไม่ได้ คือ Nameless Sword เนี่ย skill ผมมันยังไม่ถูกใจผมอะจริงๆ Strategic Sword มันก็ยังไม่ถูกใจนะ แต่ว่าลองเอามาดูนะฮะก็เป็นการฟันแล้วบูบบูบัมนะครับ ค่อนข้างดูมีนัยยะเหมือนกันนะครับผมนะครับ skill Q จะเป็นการพุ่งนะฮะแล้วก็ T เป็นการพุ่งออกไปนะครับส่วนชาร์จจะเป็นการเหมือนเกือบเกือบเกือบจะเวอร์จิลฮะ มันมีดาบที่เวอร์จิลนี้อีกนะครับ ยังไม่เข้ามา โอเค เราจะมาดูว่า Strategic Sword Sword เนี่ย Sword เป็น อาร์ โอ เลยเวนเป็นยังไงครับ ซึ่งการเอานะก็ลองลิงก์มาครับผม มันจะมาตรงนี้นะครับ ตรงขวาล่างของ map แรกนะครับผม ของชิงยี่นะครับผม อยู่ตรงนี้ อ่า มาจุด warp นี้แล้วก็มาตรงนี้เลยครับผมนะ เราจะไปเอาดาบกันนะจ๊ะ ว้าว รู้สึกจะเป็นสำนัก เอ่อ บูตึงปะมีทรงนะ ทรงมันเหมือนเป็นดาบของสำนักบูตึง อุ๊ย อืม ไม่ลึกมากเท่าไหร่นะ สี่สิบแปดเมตรเหรอ เอาง่ายด้วยนะ ผมคิดว่าเอาไม่ยากนะครับ เรียบร้อย เอาไฟมาก่อนเว้ย โอ้ง่ายมาก แค่นี้ ง่ายแล้ว ถึงเลย เอาละครับผมนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปเอานะครับ เซต skill นะครับ Strategic Sword นะครับผม Sword จะ Sword เลยเลยเบนกรรมนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับผม มายังจุดนี้ของไคฟงนะครับผมนะครับ เราจะพาไปตลาดผีโดยที่ไม่ต้องผ่าน quest กัน ปกติเนี่ยไปตลาดผีเนี่ยมันต้องผ่าน quest ก่อนนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตลาดการผ่าน quest เนี่ยมันต้องทำ quest แถวๆนี้นะครับ แถวแถว Riverside Station นะครับ มันจะมี quest ที่ทำให้เราเนี่ยหลุดไปยังตลาดผีได้ แล้วเราอ่ะจะมีจุด save ที่ที่ตลาดผีโดยที่เราสามารถ warp ไปได้เลยอย่างเงี้ยผมอะผมสามารถ warp ไปที่ตลาดผีได้เลย โดยจุด save ตรงไคฟงตรงนี้เห็นไหมครับ มันอยู่ทางใต้ดิน อ่า ตลาดผีตรงนี้คือตลาดผีฮะ นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ผ่าน quest ตรงนี้นะครับผมนะครับ สามารถเข้าไปยังตลาดผีได้เลย โดยที่มายังไคฟงนะครับผม ไคฟงจุดมุมซ้ายมุมขวาล่างนะครับผมนะครับ แล้วยังมายังจุดนี้นะฮะ โอเค เราไปดูกันนะครับผมมาถึงก็จะเป็นชุมชนนะครับ ที่เรามาเอา skill สกัดจุดหมู่แล้วนะฮะเอาละครับผมนะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ เราจะเจอโลงศพจำนวนมากมายก่ายกองนะครับ พร้อมกับหุ่น โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยนะครับพร้อมกับหุ่นนะครับหุ่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะขนลุกเหมือนกันนะครับผมโอ้อืมน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าอันนี้คือยมบาลในยมโลกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเราเข้าประตูด้านหน้าตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะครับ เมื่อเราเห็นหุ่นตรงนี้นะเราเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะจะเจออะไรก็กดกดคุยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเจอโลงศพมืดมิดโลงหนึ่ง เข้าไปเลยครับ Enter ฮะ เข้าโลงกันเถอะ ปิดอัตโนมัติ แวบ เอาละ เยี่ยมาแล้วครับผมนะครับ ตลาดผี มาถึงแล้วครับผมตลาดผีนะครับเรามาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้นี่ไงโลงศพที่มาส่งเรานะครับ เราไปกันต่อครับ
Stay back! Don't come closer!
มา ถ่ายรูปสักหน่อยนึงแวะนะครับ จุจุ อืมแวะนะครับผม นะครับเมื่อเรามาถึงนี่แล้วครับแล้วให้เรานะครับไปกันต่อครับเอาละครับผมนะครับเมื่อเรามาถึงตลาดผีแล้วนะฮะเราจะอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะเห็นคุณวัวกับคุณม้านะครับคุณควายกับคุณม้านะครับเฝ้าตรงนี้ไว้นะครับก็ไม่ต้องสนใจอะไรเข้าไปได้เลยแต่ว่านะครับผมนะครับการจะซื้อขายของที่ตลาดผีเนี่ยเราต้องมีหน้ากากผีใส่ด้วยนะครับผมเราต้องมีหน้ากากผีใส่ด้วยถ้าเราไม่มีหน้ากากผีเราจะทำอะไรไม่ได้เลยกับตลาดผีนะครับได้แค่เดินเล่นนะครับผมนะครับซึ่งคุณม้าเนี่ยเขาจะให้หน้ากากเราแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณม้าเนี่ยถ้าเราเข้ามาผ่านโรงเนี่ย คุณม้าจะให้หน้ากากหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณม้าให้เนี่ยก็ดีไปแต่ถ้าคุณม้าไม่ให้เนี่ยก็ เอ่ออาจจะต้องไปทำผ่าน quest มาด้วยนะครับผมนะซึ่ง quest เนี่ยก็ได้ปราณที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรทำด้วยนะครับผมควรทำนะครับซึ่งไอ้ quest ที่ผมบอกตอนต้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะฮะเป็น quest อยู่แถวนี้นะครับเราจะโดนระเบิดควันนะฮะแล้วก็หลุดเข้ามาในตลาดผีนั่นเองนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบาย quest นั้นคร่าวๆนะครับผมไม่ได้อัดไว้อย่างเต็ม นะครับผมนะครับแต่ว่าผมมีอัดช่วงท้ายนะเพราะฉะนั้นผมเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลอื่นมาประกอบนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะว่ากันท้ายคลิปนะ เราจะไปหาปราณ Strategic Sword กันดีก่อนดีกว่านะครับผมมาถึงนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่ไม่ใส่หน้ากากมันซื้อขายของได้จริงบอ จริงหรือเปล่านะจะจริงหรือไม่อ่ะลองดูก็ได้อ่ะผมจะมาคุยกันนี่ แป๊บ เฮ้ย ทำไมไอ้หนูไม่ใส่หน้ากากวะหยิบหน้ากากมาใส่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันไม่ขายของให้แกนะอะไรประมาณนี้อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ถ้าเราไม่ใส่เราก็ทำอะไรไม่ได้ซื้อขายของไม่ได้เลยโอเคใส่ซะงั้นปุ๊บนะครับเป็นหน้ากากนี่นะครับผมไปอยู่ในช่อง Appearance นะครับผมนะครับ เป็นหน้ากากหนูผีนะฮะที่ผมมีอยู่นะครับผมเป็น Ghost Mask Rush นะครับผมนะครับโอเคเราจะมาดูได้ว่าเขาขายของอะไรนะครับป่ะ เห็นไหมครับดูได้แล้วนะครับเจ๊คนนี้ขายหน้ากากผีเหมือนกันนะครับผมโอ้โห เป็นหน้ากากผีหลากหลายสัตว์สายพันธุ์เลยนะฮะซึ่งถ้าเราไม่มีหน้ากากตั้งต้นศาสตร์ตั้งต้นมาก่อนเนี่ยเราก็ซื้ออะไรไม่ได้ดูของไม่ได้ด้วยนะครับผมโอเคเราไปกันต่อฮะเราจะไปหา
What are you waiting for? You like it?
หาไอ้หมา นี่ฮะออกมาแล้วอ่ะเกะกะที่หมาย ไปฮะ ตึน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 ถึงตรงนี้ครับผมนะครับหันซ้ายครับผมจะเห็นร้านที่ไม่มีคนขายแต่เข้าไปปุ๊บจ้าเอคนขายอยู่นี่นะครับผมนะครับ ซึ่งนะครับการซื้อขายเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ใช้ไปแล้วด้วยนะครับผมเขาจะขายสิ่งนี้ ซื้ออันนี้นะฮะ Unknown O Book อันนี้มันจะ random นะครับสุ่มนะครับผมสุ่ม หนังสือ skill strategic นะครับ Sword นะครับผมนะครับ จะมีทั้งหมดจะขายทั้งหมด สามสิบ อันด้วยกันนะครับถ้าถ้าซื้อหมดเนี่ยราคา สามแสน กว่าๆนะครับผมซึ่งจากที่ผมลองมาแล้วเนี่ยแม่งยังไงก็ต้องซื้อ สามสิบ เล่มนะครับผมแล้วมันจะเปิดได้ สิบ อันพอดีนะครับถ้าซึ่งจริงๆถ้าใครดวงดีมากกว่านี้อาจจะอาจจะประหยัดเงินได้นะครับแต่ว่า ไอ้ห่า ดวงซวยอ่ะ กูเปิด สามสิบ อันมันได้ สิบ เล่มคือซื้อซื้อทีสิบเล่มนะไม่ได้มันกักไว้ สามสิบ เล่มพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเงินมาอย่างน้อย สี่แสนแล้วกัน เตรียมเงินมาเตรียมเงินมาอย่างน้อยอ่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตีไป สี่แสนเลย คุณต้องมีเงิน สี่แสนนะตอนนี้ตอนแรกผมมี เจ็ดแสน กว่าอันนี้ผมเหลือ สามแสน กว่าอ่ะจนชิบหายเลยโอเคเมื่อคุณได้ skill มาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะ skin skill นี้ก็คือ Sword Horizon นะครับผมนะครับหลังจากที่คุณ cast นะครับ skill นะครับไม่ว่าจะเป็น Special Skill Charge Skill หรือว่า skill ต่างๆนะครับผมให้กด skill อีกครั้งหนึ่งนะครับในจังหวะ timing ที่ perfect นะครับผมมันจะทำการ cast นะครับผม Criss Crossing Sword นะครับผมแล้วก็ หากเป้าหมายเนี่ยมี target นะครับมี bleed ค่า bleed หรือว่าค่าเลือดไหลเนี่ยมากกว่า ห้า stack ขึ้นไปนะครับผมจะทำการถอด bleed ออกแล้วก็ทำ damage bleed เนี่ย ทั้งหมดที่ถอดออกทันทีนะครับผมโอ้ โกงนะเอาจริงๆแต่ไม่รู้ว่า Criss Cross Sword เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ซึ่งฮะผมจะไม่ใส่หน้ากากก่อนนะผมจะไม่ใส่ skill ก่อนนะจะได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคนะผมไม่ได้ใส่นะอันเนี้ย นะครับ ถ้า Q เป็นอย่างนี้ฮะ ปุ๊บกดที่อ่าควงแล้วก็หมุนแล้วก็ปั่นนะฮะเป็นการอัดเล่นนะครับผมดูอีกทีนะดูอีกทีดูอีกทีฮึบฟืดฟึบปัดนะฮะเป็นประมาณนี้ฮะสไลด์พุ่งเข้าไปข้างหน้านะครับผมส่วนท่าที วุ้ยแทงนะครับผมริบๆแล้วก็แทงนะครับเป็นเบียวเป็นนิดนึงนะครับผมนะฮะส่วนท่าชาร์จนี่เบียวจัดกว่า ปุ๊บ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 ประมาณนี้เลยนะครับผม ฟันธรรมดาเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าฟันรัวๆฮะมีเตะด้วยอ่า บุ๊บบุ๊บบุ๊บปึ้งทีหนึ่งนะฮะ โอเคนะเรามาดูว่าการใส่เป็นยังไงครับ Sword Horizon นะครับผมโอเคมาดูกันนะฮะฟันธรรมดาเปลี่ยนไหม ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ ฟันธรรมดาไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะฟัน Q ฟัน R นะครับผมฟันคลิกซ้ายกับฟัน R ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะแต่ว่า ท่านี้ล่ะ บุ๊บ เฮ้ยมีต่อมีต่อเห็นไหมครับว่าจังหวะ เขาบุ๊บมันจะมีแสงอ่าถ้ากดถ้ากด ถ้ากด skill อีกครั้งตอนที่มีแสงเนี่ยเห็นไหมฮะ กดอีกครั้งตอนที่มีแสงนะครับผมนะครับ มันจะออกตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นท่า Criss Crossing Sword นั่นเองนะครับผม บุ๊บ กด อ่ะ เห็นไหมนี่ฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ วิบ อีกทีนึงนะฮะ โอ้ พุ่งเข้าหา เรามาดูท่านี้บ้าง ท่า Q นะฮะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เบียวจัดชัดจริง เอาละครับดูใหม่นะครับผมแนะนำว่าท่า Q เนี่ยหรือว่า skill หนึ่งนะครับ กดรัวๆไปเลยนะครับผมกดรัวๆบุ๊บบุ๊บบุ๊บ บุ้ม นะฮะ เพราะว่ามันต้องฟัน ถ้าปกติเนี่ยมันมันฟันสามที แต่ถ้าเราใส่ไอ้ปราณของปราณทองของดาบเนี่ยนะผมมันจะฟันทั้งหมดสี่ที ซึ่งมันจะมีการระเบิดบึ้มด้วยบุ๊บบุ๊บบุ๊บ ปั๊มโอ้โห เบียวจัดจัดโอ้โห โอเคเรามาดูท่าทีบ้างฮะ ท่าทีปกติเป็นแทงแล้วก็บึ้มใช่ไหมไม่ใช่แทงดิ ทำการฟันตารางแล้วก็แทงเข้าไปตรงกลางมาเป็นอย่างนี้ ปุ้มโหเป็นการแทงแล้วพุ่งเข้าไปหา เฮ้ยดี พุ่งเข้าพุ่งออก เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลย บุ๊บ บุ้ม จากตอนแรกครับเป็นอย่างนี้ฮะ บุ้ม บุ้ม แล้วก็แทงอยู่ที่ฮะทำให้เราต้องเสียเวลาแดชเข้าไปหาศัตรูเพื่อทำการต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งครับ เป็นการอย่างนี้เลย แทงเข้าไปหานะครับเฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยว่ะ เชี่ยเบียว ถ้าดาบอย่างนี้ผมก็เล่นดาบนี้นะ เออ เชี่ยเบียวจัด เชี่ยโคตรโหดโคตรอันตราย โอเคฮะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายเรื่องนะครับผมการมาเอา skill นี้นะครับผม การลงตลาดผีผ่าน quest เนี่ย มันไม่ใช่ทำ quest โง่ๆนะครับ แล้วก็เอ้ย คุณผ่านลงเข้าตลาดผีได้ไม่ใช่นะครับผม มันมี skill ปราณที่โอเคได้มาด้วยนะครับผม ซึ่งผมใช้อยู่ณปัจจุบันเพราะว่ามันช่วยผมได้เยอะมาก มันกันตายนะครับผมนะ skill นี้ Trapped Beast นะครับผมนะครับ ซึ่งไอ้ skill เนี้ยถ้าเลือดเราลดถ้าเลือดเราลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะสร้างโล่ให้ทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max ของ Max เอช พี นะครับผมนะครับ เอฟเฟกต์ สี่วิ ก็ง่ายๆ skill กันตายนะครับ มันช่วยผมได้เยอะมาก นะครับผมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บแม่งเด้งเลือดเลยนะครับผม แม่งเด้งเลือดทันทีเลยนะครับ เด้งเป็นโล่ไม่ได้ไม่ได้เด้งเลือด เด้งเป็นโล่ขึ้นมานะฮะ ก็ทำให้เราอึดทำให้เราตายยากยิ่งขึ้นนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เอ่อรู้สึกว่ามันยากมากนะครับ skill นี้แม่ง save ชีวิตได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมนะ แต่ถ้าใครเก่งก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปอธิบายเรื่องนะครับการทำผ่าน quest ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาลงตลาดผีกันดีกว่าว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมจะเอาข้อมูลอื่นๆมาประกอบนะครับ มาประกอบเข้ากับคลิปที่ผมถ่ายช่วงท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปเอาแล้วครับผมนะครับ จากจุด warp ตรงนี้นะครับ เดินออกมานิดเดียวนะครับ ตรงแถวๆนี้ครับ จะมีแผ่นป้ายแผ่นหนึ่งนะครับผม ซึ่งจะมีตาลุงคนหนึ่งนะครับ ร้องยืนร้องไห้อยู่นะครับ ให้คุยกับเขานะฮะเขาจะบอกว่าหลานของเขาเนี่ยนะครับ ถูกจับตัวไป ถูกโจรลักพาตัวเป็นไปนั่นเองนะครับผมนะครับ ให้เรานะครับผมไปตามหาให้หน่อยนะครับผม เราก็ด้วยความ ใจดีมีคุณธรรมไงเราต้องไปตามหาสิวะโอเค อันนี้แหละครับ quest ตรงนี้แหละครับผมให้เราไปตามหาฮะ เอาละครับผมนะครับจุดที่หลานชายของเขาโดนลักพาตัวไปนะครับผมจะเป็นจุดที่เรามีระฆังเจอระฆังใบที่สี่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ อ่าตรงนี้เลยนะฮะ นะครับ เมื่อเรามาถึงเนี่ยนะครับให้เราเข้าไปประตูนี้นะฮะมัน quest มันจะพาไปตรงนี้แหละนะครับผมนะครับแล้วเราจะเจอเนี่ยโจรสองคนนะให้เราจัดการเขานะครับผมเมื่อเราจัดการเสร็จเนี่ยนะครับผมนะครับเสร็จแล้วแต่ว่าหัวหน้าโจรเนี่ยมันปาระเบิดควันใส่เราลมควันนั่นเองนะครับผมเราก็สลบเหมือดไปตื่นมาทีอ้าวอยู่ตลาดผีว่ะ โอ้ my god นะครับผมนะครับก็คุยกับคุณม้านะฮะแล้วเราก็จะได้หน้ากากนั่นเองนะครับผมเอาละครับผมนะครับเมื่อเราหลุดเข้ามาในยัง Ghost Market แล้วนะครับตอนแรกสุดเนี่ยครับผมเข้ามาเนี่ยเราจะเจอบรรยากาศอึมครึมแล้วก็แม่งมืดมากๆนะฮะใช้ท่าสแกนก็ไม่ได้นะครับผมนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีโคมไฟเขียวๆอยู่เต็มไปหมดนะฮะแล้วถ้าเราเดิน ออกนอกโคมไฟเขียวๆเนี่ยเราจะติดพิษด้วยนะครับผมอันนี้รุนแรงมากๆนะฮะแนะนำให้เอา ใช้อาวุธฮิลไปด้วยนะครับผมเวลาที่เราติดพิษเนี่ยเราสามารถใช้ฮิลสู้ได้ซึ่งผมเนี่ยผมบอกว่าผมเดินในนี้นานมากแล้วผมก็บางทีก็ไม่ได้เดินอยู่ในโคมเขียวหรอกแต่ผมใช้พัดฮิลสู้ผมก็เลยมีชีวิตรอดอยู่ในนั้นได้นานมากๆนะครับผมเมื่อเราเดินไปฮะเราจะเจอตาลุงคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเขาก็จะคุยกับเราแล้วเขาก็จะบอกว่าทางให้ดีเนี่ยออกไปจากที่นี่เถิดนะครับผมนะครับมันมันไม่ค่อยปลอดภัยข้อแนะนำเลยนะฮะอย่าไปยุ่งกับทหารในนี้นะครับทหารในนี้ตีหลักแสนนะครับผมนะครับทีเดียวตายนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งด้วยมันตีทีเดียวตายมันการันตีเลยนะครับผมนะครับเราสามารถออกไปได้เลยฮะหรือว่าเราจะทำ quest นะครับเพื่อดูว่าเราจะได้เจออะไรเราจะได้รับอะไรเป็นรางวัลนะฮะโดยหาของสามสิ่งครับนั่นก็คือ iron spear ชุดเกราะแล้วก็หมวกนะครับผมนะครับเป็นหอกเกราะแล้วก็หมวกด้วยกันนะฮะเพื่อจะมานำมาประกอบกันนะครับผมนะเราแล้วเราจะได้ item นี้มานะครับ key item นะครับเป็น item Spectral Arm Sub Soldier Armor นะฮะใส่ปุ๊บเนี่ยเราจะทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตลาดผีว้าวเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าใส่ที่ตลาดได้ไหมเพราะว่ามันเขียนบอกว่าใส่ที่นี่ไม่ได้นะจ๊ะ เออรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นยังไงวะ อยากรู้เหมือนกันอ่ะเพราะว่าตอนที่อยู่ในนั้นนะครับใส่แล้วตัวเราจะเรืองแสงนะฮะแล้วไอ้วิญญาณทหารในนั้นน่ะมันจะไม่ทำร้ายเราถ้าเราไม่ใส่เนี่ยแล้ววิญญาณทหารเห็นเราเนี่ยมันมันจะทำร้ายเราแล้วมันจะฟันสองแสนนะครับผม โอเค ถือว่าใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะครับผมนะครับมันเป็น key item มันเป็น quest item อ่ะมันไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคตามนั้นแหละนะครับผม เอาล่ะเราต้องหาของสามสิ่งในสถานที่แม่งมืดมากๆนะครับและหายากมากๆแต่ว่าเขามีคำใบ้ก็คือ เดินตามโคมเขียวๆไปจะเจอ item นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเดินไล่ตามโคมเขียวๆไปนะฮะแต่ผมมีคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอาละครับผมนะครับเมื่อเราได้เกราะมาแล้วนะครับผมให้เรานะครับผมเดินตามทหารไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งทหารตอนนี้จะไม่ทำร้ายเราแล้วจะเห็นเราเป็นพวกเดียวกันนะครับผมให้เดินตามไปเรื่อยๆเลยนะฮะไม่ต้องหยุดนะครับเดินนำก็ได้นะครับจะเดินนำหรือเดินตามก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เดินตามทหารเนี่ยเราจะได้เราจะได้รู้ว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับเพราะว่าตาแก่ที่ทำเกราะให้เราเนี่ยเขาก็บอกเราว่า ให้เดินตามทหารจนกว่าจะไปถึงประตูผีนะครับผมนะครับไม่ใช่ผัดไทยประตูผีแน่นอนนะครับผม เอาละฮะเมื่อเดินตามไปยังสุดซอยนะฮะเราจะเจอประตูใหญ่ประตูหนึ่งครับให้ผลักออกได้เลยนะครับผม อ่า ผลักเข้าเอออีตัวเรืองแสงเอ๋ย นะครับเราจะเจอกล่องกล่องหนึ่งนะครับผมนะครับให้เปิดได้เลยนะครับเราเจอคนด้วยฮะเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไอเทม trapped beast นะครับเป็น Inner Way นะครับพลังภายในนั่นเองนะครับ อ่าได้แล้วฮะแล้วก็ให้เราเดินหน้าไปจัดการบอสนะฮะซึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับเป็นแค่ทหารโง่ๆคนหนึ่งที่ยืนดูดอกไม้อยู่นะครับผมนะครับจะดู signpost ก่อนก็ได้นะครับผมโอเค คุยมาแล้วหน่อยนึงดิ คุยด้วยดาบปะล่ะ ผมว่าจัดเลยดีกว่า เออเนี่ยฮะเราก็จัดการทหารได้เลยซึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผมดูดิ ฝ่ามือยูไลทีแม่งลดไปเป็นบ้องเลยครับ เออ ฆ่ามันให้ตายครับ จัดมันให้ตายดิเพื่อนๆ เออ นะครับ กากมากๆครับไม่ได้เก่งเลยเลยฮะ และเมื่อจัดการได้แล้วผมนะครับเราก็จะได้รับชัยชนะนะครับแล้วก็จบ quest quest นี้นะครับอย่างสมบูรณ์แบบครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะถูก warp ออกไปข้างนอกนะครับเราให้กลับไปคุยกับเขาอีกทีนึงฮะคุยกับตาลุงที่ยืนข้างกล่องนะครับผม เรียบร้อยครับ Mask of the Dead complete นะฮะแล้วก็ฟ้าก็จะสว่างขึ้นนะครับแต่เราก็ดูเหมือนเอ๊ะไม่มีอะไรแล้วยืนถ่ายรูปชิลนะครับผมนะฮะถ่ายรูปถ่ายช่องได้เลยนะครับผมนะครับหลังจากนี้เราก็จะถูกวาร์ปกลับมายังจุดจุดเดิมนะครับเราสามารถออกได้แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำการ save ไปแล้วแต่วิธีการออกเนี่ยอาจจะต้องนะครับผม อย่าไปตีเล่นนะฮะฟันสองแสนดูครับห้าพันเป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะ สี่แสนสี่ล้านมั้งหน่ะเวน เอาแล้วครับผมนะครับเป็นอันสำเร็จแล้วนะฮะสำหรับ quest ที่ว่านะครับผม Mark of the Dead นะครับผมได้ Trapped Beast มาก็เป็น Inner Way ที่เป็นพลังปราณที่ดีพอสมควรนะครับกันตายเลยทีเดียวสำหรับใครที่โดนตบตายโหงตายห่าบ่อยๆอย่างเช่นหรือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ parry เหมือนผมนะครับใส่แม่งมาเถอะครับผมกันตายได้ดีนะครับสร้างโล่ขึ้นมาสุดยอดไปเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็การหา Strategic Sword นะครับ Sword เลยเลยว่าซอสเว้ยซอสนะครับผมพร้อมกับอ่า ปราณทองของ Strategic Strategic เรียกยากจังวะดาบเบียวนะครับพร้อมพร้อมพร้อมกับปราณทองของดาบเบียวนะครับแล้วก็ ปราณกันตายของเรานะครับผมนะครับเป็นไงบ้างฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆวู้ว้าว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 